โอ้มันยากอะ ตรงที่ คือภาษาที่เราใช้บางทีมันก็ไม่เหมือนกันนะ
อ่า
บางบางทีเจอทีมแบบ ทีมจีนบางทีเจอทีม ฝรั่งต่างชาติอะไรเงี้ย มันก็เลยต้องปรับตัวให้เข้ากับ culture เขาว่าจริงๆแล้วแบบเขามีวิธีการกินข้าวยังไงการพูดคุยยังไงการทำงานเป็นยังไงวางแผนของเขาอะไรเงี้ยก็ก็ปรับตัวแต่ก็สนุกดี
เออ แล้วอย่างโปต้องฝึกภาษาเพิ่มหรือเรียนเพิ่มหลายๆภาษาไหมเพราะว่าเราก็ต้องเจอคนเยอะ
อื ม
ก็พยายามอยู่ครับแต่ว่าช่วงนี้ก็มีแบบว่ามีโปรเจกต์ลับมันก็เลยแบบเอาเวลาไปทุ่มเทตรงนั้นซะเยอะ
อืมรับยังไง
รับเลยเหรอ
รับมากรับมากบอกไม่ได้
เป็นโปรเจกต์ ขาย เป็นโปรเจกต์ขายที่
<laughs> เป็นโปรเจกต์ที่เชื่อว่าทุกคนจะจะต้องว้าวเพราะเพราะแม้แต่โปเองโปก็ว้าวกับกับทีมที่โปได้ทำงานกับทุกคนที่อยู่ในงานเนี้ยโปรู้สึกว่าเออมันเจ๋งดีอะกับการที่ที่ที่ได้ทำงานเนี้ยรู้สึกเป็นเกียรติ
อ่า ไปร่วมต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเหรอหรือว่า
กับคนไทย
ซีรีส์เหรอ
ไม่บอกหรอกนะ
เออพยักหน้าก็ได้
เป็นเป็นเป็นการเป็นการแสดงอะไรอย่างเงี้ยไหม
<laughs> เป็นการแสดงครับ
เออจริงๆพอ
เออ
เออ
ไปร่วมงานกับต่างประเทศแล้วสิ่งที่มันได้กลับมามีอะไรบ้างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย เออ
ความเร็ว
ความตรงเวลาความอะไรอย่างนี้เหรอ
ความเป๊ะ
ใช่ความตรงเวลาหรือว่าการปรับตัวเพราะสมมติว่าเขาวางแผนไปแล้วใช่ไหมมันอาจจะไม่ได้ตรงตามแผนทั้งหมดหรอกแต่เราจะทำไงให้เรายังสามารถที่จะเดินกันต่อไปได้ทั้งทั้งทีมอะไรเงี้ย
อืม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 
อืมแล้วเราเหมือนเหมือนเป็นการฝึกกันไว้ใจกันอะว่าเราก็ต้องเชื่อใจเขาว่าเขาก็จะทำงานเต็มที่เราก็จะทำงานใน part เราเต็มที่เหมือนกันอะไรเงี้ยหรือแม้แต่การสคริปต์ความเร็วในการปรับตัวเรื่องของการทำงานนะคือพอทำเสร็จต้องกลับมาแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วไปต่อเปลี่ยนเสื้อผ้าไปต่ออย่างเงี้ย
อืม
แล้วงั้นคือสคริปต์ทั้งหมดมันอาจจะไม่ได้ตอนนั้น
อืมอืมอืม
มันมาถึงตอนหน้างานแล้วแต่ลองปรับตัวว่ามันทำไงให้มันเป็นเราที่สุด
อ่า อืม
แบบยังไม่เสียตัวตนเราไปอ่ะ
อืมอืม
ให้มันพูดเป็นภาษาเราเลย
จริงๆมันยังมีเคอะเขินหรือมันยังมีความเก่งอยู่มั้ยหรือว่ามันโอเคแล้ว
ตื่นเต้นทุกครั้งนะที่ที่ได้ทำอ่ะ
แต่สีหน้าที่รูปออกมาเราไม่ดูแบบว่า professional อยู่นะ
การแสดงอ่ะ
อ้าว
<laughs> การแสดงมันแบบเออ
เออเอออ่ะมันทำยังไงถ้ามันต้องเขินถ้ามันต้องเจอแบบว่าคนดังระดับโลกหรือว่าที่เขามาเออ
เราก็ เราก็พยายาม พยายามลืมไปอ่ะพยายามลืมว่าเขาเป็นใครเหมือนเราโฟกัสว่าเราต้องทำอะไรอะไรเงี้ย
อ่าอ่า เออ
เออเหมือนแบบพยายามเก๊กอ่ะพยายามเก๊กครับ
นิ่งๆเข้าไปเหรอนิ่งๆ keep look keep cool
อืมแต่จริงใจ ใจใจสั่นมากแต่ก็โอเคเพราะทุกคนเขาเขา
เออเออ เออ เออ
professional มาก
เออ
แต่ละงานที่เราไปก็ถูกจับตาแบบเป็นสร้างมูลค่าสื่อเยอะมากตลอด
เออ
ครับขอบคุณครับ
ด้วย
เพราะอย่างไรคนมองว่าเราก็เป็นหนึ่งในคนดังระดับโลก
อืม
ไปแล้วเราดีใจมากที่คนเขายกให้เราตรงนี้
เออกับคำนี้
ดีใจมากๆดีใจมากๆอืมเพราะมันมันทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วมันมันมีคนที่เขาแบบเฝ้าดูและเป็นกำลังใจให้เราอยู่
อืมอืม
หลายที่มาก จริงจริงๆก็เพราะพวกเขาแหละ มันไม่ใช่แค่โปหรอก
อืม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 
เป็นพวกเขาส่งพลังใจส่งอดหลับอดนอนแล้วแบบให้กำลังใจพวกเราตลอดเวลา
อืม
อืมก็ดีใจ จริงๆ ขอบคุณพี่ที่สื่อทุกคนนะอดหลับอดนอนใช่ไหมลงง่ายนะขอบคุณครับ
จริงๆโปตกใจไหมเวลาพอไปดูโชว์ออกมาแล้วมีแฟนคลับที่ไม่ใช่คนไทยคนต่างชาติมายืนกรี๊ดอย่างมากขึ้นจากที่ฝรั่งเศสอะไรเงี้ยมันดีใจแค่ไหนที่มายืนกรี๊ดเรา
ดีใจมาก ดีใจมากว่ามันเหมือนมันมันพูดคนละภาษา แต่เขาสามารถเข้าใจ attitude หรือว่ามุมมองที่เราอยากส่งผ่านถึงเขาอ่ะ
อืม
เออแล้วเขาก็เหมือนเหมือนตีปิงปองแล้วส่งกลับมา แล้วมันเป็นการเหมือนเติมเต็มกันอะอืม
อืมมีคุยกับเขามั้ยมีคุยกับเขามั้ยหรือว่ายังไง
พูดคุยบ้างนิดหน่อย
เออเออ
แล้วก็ขอบแต่ที่ประทับใจที่สุดเลยคือตอนนั้นไปมิลาน
อ่ะอ่ะ
แล้วมันเป็นวันเกิดพอดี ยี่สิบสี่
อ่า
กุมภาแล้วทุกคนน่ะร้องเพลง Happy Birthday ให้
ตรงลานตรงข้างหน้าที่ออกมานะ
ใช่ คือตอนนั้นนั่งรถไป
เออ
นั่งรถไปที่โชว์เสร็จปั๊บพอลงมาทุกคนร้อง Happy Birthday ให้
อืม
อ่า
นะตกใจมากแล้วก็ประทับใจ
อืมอ่ะ
เออว่า คือเหมือนเขาใส่ใจอ่ะ
เออไอะอย่างวันเกิดที่ไปเจอกับนาโอมิมา
อืม ครับ
เป็นยังไงบ้างคะเล่า
คือ คือจริงๆต้องขอบคุณพี่ป่านนะพี่ป่านเขาซี้กันกับพี่ปอน แล้วเขาก็บอกพี่ปอนเฮ้ยอ่าพี่นาโอมิเนี่ยเขาเขาอยากจะเจอ
อ่า
แล้วเราแบบว่าเรา make time ได้ไหม แล้วพอมีโอกาสได้ไปเจอกันมันมันทำให้เห็นว่า อันนี้คือคนที่เขาเขาเขาอยู่มานานมากแล้วเขายังอยู่ได้ดีอะ
เออ
แบบวิธีการวางตัวแววตา การมีปฏิสัมพันธ์กับคน การนึกถึงคนอื่น การวางตัวอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าไอ้ความ humble อะมันดีนะ
เออ
มันมันมันทำให้เราอยู่ได้ทุกที่ปรับตัวได้กับทุกคน มันคือการให้เกียรติทุกคนเนี่ย
เออ
ก็น่าสนใจอ่ะ
ตอนไปเจอเกรงไหม
ก็มีตื่นเต้นนะ เพราะว่ากว่าจะขึ้นไปได้อ่ะ พอขึ้นไปเสร็จแล้วมันเป็นเพนท์เฮาส์ใช่ไหมแล้วก็มันมี security guard อยู่เต็มไปหมดเลย แล้วกว่าจะเข้าห้องเขาได้ แล้วเข้าห้องเขาคือมันมีคนอยู่กับเขาเต็มไปหมดเลยอะ
อืม
มันคือคือเรารู้เลยว่า การที่เขาจะดูแลคนเหล่านี้ได้ หรือแบบจัดการทุกสิ่งได้มันแบบ มันคือการวางตัวและประสบการณ์อะ
อืมอะไรคนชื่นชมที่เราไปสอนเขาไหว้
อืม ครับ ครับเขาถามเขาถามจริง
ทำไมถึง
ๆเขาน่ารักมาก เขาเหมือนแบบพูดคุยเราว่าอ่าการทักทายของ you อ่ะคืออะไร เราก็บอกว่าเป็นเป็นการไหว้เราสอนเขาไหว้แล้วเสร็จปั๊บเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอ่ะคนเดียวเราส่งความสุขให้กับแฟนๆได้ไม่พอหรอ
เออ
งั้นทำ mini heart กันครับอะไรเงี้ยแล้วส่ง mini heart กันก็เป็นท่า
เออทำไมถึงเลือกที่จะสอนเขาแบบเป็นไงบ้างสอนไหว้แล้วเป็นไงความรู้สึกเราเป็นยังไงที่แบบ
เขาโปโปว่าความไหว้มันสวยงาม อืมมันมันมันคือการเคารพกัน
อืม
แล้วแล้วพอเขาทำมันมันก็น่ารักมากเงี้ยแล้วที่สำคัญก็เลยให้เขาทำ mini heart
อืมได้บอกเขาไหมว่าเขาไหว้สวยยังไง
นะ <laughs> บอกไม่ทัน <laughs> แต่เขาน่ารักมากเขา happy birthday แล้วด้วย
เออใช่อ่ะ
เขาแบบรู้ด้วยอ่ะ
อ่ะเขาลงลง
อืม
รู้สึกไงบ้างคะตอนที่เปิดมาเห็นตกไป
ก็ก็ก็ตกใจอะรู้สึกเป็นเกียรติ <laughs> ที่เขาแบบเออเขาเราแบบตัวเล็กมากแต่เขาแบบรู้แล้วก็ให้ space เราตรงนี้
เออ เอาจริง ๆ ได้คุยอะไรกับเขาบ้าง?
ก็นี่แหละครับก็ทักทายสอนทักทายพูดพูดคุยกันเป็นไงบ้างเป็นไงมาไงเคยมาไหมอะไรเงี้ยเขาน่ารัก
อืม ได้อะไรจากเขาบ้างพอไปเจอ?
ได้ได้การวางตัวได้มุมมองและที่สำคัญได้ความ humble แล้วก็การให้เกียรติผู้อื่นอืม
พี่พี่ถามหน่อยนะพี่ถามลุควันนี้หน่อย
ครับ
มันมันกล้าวจอนแค่ไหนหรือมัน cool แค่ไหนกับการไว้หนวดของเรา
วันนี้เอ่อการไว้หนวดมันเป็นเป็นความชอบส่วนตัว
เออ
อ่าความชอบส่วนตัว <laughs> ให้เหมาะลุควันนี้ไง
แต่เราไม่เคยเห็นไงปกติเราจะเห็นหน้าใส
ครับ
เออ
ๆมันต้องมันต้องการเข้มแค่ไหนหรือมันต้องการ cool cool keep cool หรือยังไง
ที่โกนหนวดมันหาย
แป๊บนึงมันหายพี่ก็ต้องซื้อใหม่ถ้ามันยาวได้ขนาดนี้ลูก
ซื้อไม่ทันไงก็เลยมาลุคนี้เลยก็เลยว่าโอ้ยเราอยาก
โปรเจกต์ใหม่หรือเปล่าหรือมันมีโปรเจกต์อะไร
เออหรือว่ามันต้องเออมันเลยโกนไม่ได้มันต้องเลี้ยงไว้เพราะถ้าถ้าตกแต่งเอฟเฟกต์มันจะไม่เนียนหรือเปล่า
เออ เอารู้แล้วไม่แอบถามปะเนี่ยมันหลอกถามปะเนี่ย
เออก็รอโปรตอบเนี่ยว่ะใช่ไหม
เออ
ใช่ใช่ใช่มันเป็นโปรเจกต์ใหม่มันเป็นโปรเจกต์ใหม่
เออ
เออ
อยากให้ทุกคนติดตามเพราะว่าทุกครั้งที่โปเห็นโปก็ภูมิใจอ่ะเพราะเออเป็นเกียรติมากที่เขาเขาเขาให้โอกาสเราได้ไปร่วมงานกัน
อ่าเป็นแฟนว่าไงกับลุคนี้บ้างเพราะเมื่อก่อนเราจะเห็นหน้าใสๆแบบยิ้มแต่ตอนนี้คือแบบ
เออ กับลุกไว้หนวดอะไรเงี้ยเออ คมเข้ม
แฟนบอกว่าไม่เป็นแม่แล้วนะ
อุ้ยทำไมเป็นอะไร
แต่เรา
เขาจะเป็นอะไร
เขาบอกว่าฉีกสัญญานะไม่ไม่ได้นะเดี๋ยวกำพร้าแม่นะทุกคนนะ
เออทำไมเขาอยากเป็นอะไรเขาอยากเป็นมากปั๊บมากกว่าแม่หรือว่าไง
เขาอยากเป็นคนดูแลที่ดีที่น่ารัก
เออ
เออ จริงเราชอบลุกไหนมากกว่ากันระหว่างแบบ เออ
กับใสๆที่ไม่มีกับลุคนี้
มีหนวดกับใส
จริงๆจริงๆต้องถามแฟนๆว่าเขาชอบลุคไหนกันอ่าให้โหวตเข้ามา
ๆเออ
เอาอะแล้วโปชอบลุคไหนหมายถึงว่าโปมองกระจกแล้วที่มันไม่มีมีดโกนหนวดอะเรารู้สึกว่าเราชอบลุคไหน
เหรอ
จริงๆก็คนละแบบอะจริงๆลุคนี้ก็ชอบเพราะรู้สึกว่าเออเราเราเหมือนแบบเหมือนเราเห็นเราตัวเองโตขึ้นอ่ะ
อ่า อ่า
เออ
อืมเพราะเราจะเก็บภาพเราตั้งแต่เด็กๆมาแล้วเราดูเออโตขึ้นแล้ว
แล้ว อันนี้คือหนวดยาวที่สุดในตั้งแต่แบบ
ยาวสุดในชีวิตแล้วเนี่ยภูมิใจมากเลย
อ่าต้อง
ที่หนวดมันไม่หล่อมแหลม
เออมันเลี้ยงยากมามันเลี้ยงยากมาเพราะบางคนรู้สึกว่ามันบางทีมันไม่เป็นแพรหรือไม่เป็นอะไรเงี้
ต้องไว้
อืม
ยมันต้องดูแลยังไงบ้าง
เราก็นะไหว้พระสวดมนต์แล้วขอให้ให้หนวดมันขึ้น
แป๊บนึงมันจะช่วยเหรอ
เหรอ?
บทไหนบทไหนแนะนำเลยครอบจักรวาลหรือไงลูกแนะนำค่ะลูก
เออยังไง
คือมันยังไงบ้างมันต้องดูแลมันต้องเล็มเออ
ต้องต้องคอยดูแลยังไงบ้าง?
เราก็แค่เล็มไงเล็มไปเรื่อยๆแล้วพอมันเริ่มได้ทรงแล้วอ๋อโอเค
อย่างแฟน ๆ ว่าไงบ้างที่แบบหนวดเยอะ ๆเฟิ้ม
แฟนๆชอบนะแฟนๆเห็นแล้วแบบว่า
ๆ หล่อเข้ม
ประทับใจ
อืม
บอกว่าโอ้ยอย่าโกนหนวดนะอย่าเอาที่โกนหนวดไปโยนทิ้ง
เรียกว่า หน หนวดมหาเสน่ห์ อย่างงี้เหรอ?
มั้ง เฮ้ยหนวดแมวหนวดแมวเออหนวดแมว
ไม่แมวแล้วมั้งนี่ยิ่งกว่าแมวอีก
เออ
เสือแล้วเนี่ย
<laughs>
เอออ่ะปีนี้เราจะได้เห็นอะไรบ้างครึ่งปีหลังสำหรับโป นอกจากงานต่างประเทศแล้วงานเมืองไทย
ได้ ได้เห็น โปอยู่กับพี่ไมค์
อื
เออ
มยังไงยังไงโปรเจกต์ไว้หนวดนี่เหรอ
ก็ ก็
นี่พี่พาดหัวร้อนนะโปรเจกต์ไว้หนวดเนี่ย
ก็ต้องรอดูว่ามันจะยังไงเพราะว่า
เออ
มีไมค์ต้องมีโปมีโปต้องมีไมค์อยู่แล้ว
เออ
เออ
ก็ติดตามกันว่าจะเจอแน่นอน
มา เจอแน่ อืม
รับรองว่าทุกคนจะ
เซอร์ไพรส์
ประทับจิตประทับใจ
อืม
จากคอนเสิร์ตพี่ไมค์ก่อนเลยไหม
ใช่ก็อยู่ในนั้นแหละแต่ต้องรอดูว่าแบบจะยังไงอ่ะต้องรอดู
อืมแต่พี่ไมค์ไว้หนวดเหมือนเราไหมหรือว่า
นั่นน่ะสิ
ได้ชวนเขาไว้ไหม
<laughs> ตอนนี้ตอนนี้เขากำลังตั้งหน้าตั้งตากับโปรเจกต์นี้อย่างเต็มที่ไปให้กำลังใจเขาด้วยนะครับ
เออโปรเจกต์เดียวกัน
อืม
โปรเจกต์เดียวกัน
อาโปขึ้นคอนด้วยไหมขึ้นกับพี่ไมค์ด้วยไหม
เออ
ต้องรอดูนะ
เออ
แล้วน้ำโปรเซสชายถึงไหนแล้วคะ
อ๋อพอเสร็จชายเพิ่งเพิ่งเพิ่งเลือกสินค้าเข้าไปอยู่ในซีรีส์
อืม
ก็ล่าสุดก็ไปลองไปลองแอลกอฮอล์โอ้ยรู้เลยว่า คือถ้าเกิดว่ากฎหมายหรืออะไรมันลงตัว โอ้โหคนไทยคนคนไทยมีดีมากอะ
อืม
ในเรื่องของการที่แบบทำใดๆเหล่านั้นอะแม้แต่ขนมหรือทุกๆสิ่งอะที่เขาทำมารู้สึกว่า
อืม
เออ ความเป็นไทยเจ๋งเพราะจริงๆมีโอกาสได้ไปหลายที่อะอาหารไทยขนมไทยทุกสิ่งอะ ในมุมโปนะโป the best อืม